เคยบอกตัวเองว่าจะมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังเคยบอกตัวเองว่าจะมีสักวัน แต่บางครั้งไม่รู้เมื่อไรโปรดช่วยใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันนานเกินไป อยากจะรู้ว่าเธอมันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้โปรดช่วยใครมาเป็นเขาได้ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยทำให้ฉันเข้าใจไม่ได้รักใครก็เขาสักครั้ง โอ้ แค่เขาสักครั้งช่วยทำให้ฉันเข้าใจไม่ได้รักใคร แค่เขาสักครั้ง
นี่ล็อกเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับนะขอบคุณแดนเซอร์ทั้งสอง คนด้วยนะฮะ เดินมาเต้นไม่หยุดเลยนะเดี๋ยวให้ส่งนักร้องสาวไปเต้นไปเต้นด้วยนะฮะ
วันนี้เราสาวไม่สู้ค่ะขอสู้เบียร์แล้วกันนะคะ
ติดเมาซะแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วค่ะขอแนบนั่งนะคะ
ครับแต่เรื่องเบียร์นี่ นักร้องหญิงเราสู้ไม่ถอยนะฮะ
เอามาเลยค่ะสิบ สิบทางก็ไม่ไหวค่ะ
ยิ่งเป็นเบียร์ช้างเข้าไปใหญ่นะฮะ บอกของชอบเลยนะฮะ
ชอบอะไรใหญ่ๆค่ะพี่ค่ะ โดยเฉพาะช้างอ่ะ
ช้าง
เอามาเลยค่ะสิบทาง
โอ้โหอันนี้เขาไม่ได้เรียกกินนะเนี่ย เรียกอาบ
ก็เมื่อเช้า เมื่อเช้าไปไปแล้วประมาณห้าทางค่ะตอนนี้เหลือขาดอีกห้าทาง
อืม โอ้โห ไม่น่า อาช่วงนี้ขออนุญาตลงเพลงช้าหน่อยแล้วกันนะครับนะ ก็สนุกสนานพวกเรากันไปในช่วงแรกช่วงนี้นะครับในช่วงต่อไปเดี๋ยวอยู่กับพี่ๆวง แอล เค Band กันต่อนะฮะก็ช่วงนี้อยู่กับผลงานเพลงช้าๆของนักร้องสาวคนสวยของเราต่อแล้วกันนะฮะ
จ้า
มีคนเดียวนะทั้งวง
เสียงเริ่มหลงแล้วตอนนี้
ไอ้ยาอยู่กับฉันนานนานไดโดฟิน เจอเพียง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝังใส่มือเธอนั้นไม่ไปไหนไม่ไปไหนไม่ไปไหนเนาะไดโดฟิน
ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านั้นจะมาร่วมทางอยู่กับเธอ ท่ามกลางความไกล
ฟ้ายังมีตา
เดือดร้อนใจ
จะเดินและเดินใจ
มีแรงสู้ไป
ให้ยังพอมีแรงสู้ไป
ที่จะมาหาและพลาดอะไร เพียงน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไร แต่รู้ว่าฉันโชคดีสักเพียงไหน ที่รู้ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ วันไหนฟ้าคง อยู่กับตรงนี้หัวใจ ว่าฟ้า ใจเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหน อย่าไปไหน โอ้
วินแสงมันส่องลูกบอลน่ะลูกบอลกระจกอ่ะสวยมากเลยเนาะเนี่ย ฮะ แสงไฟส่องลูกบอลกระจกอ่ะลูกบอลที่เป็นกระจกอ่ะสะท้อนแสง
เหมือนลืมตา
สวยมากเลย
ขอแค่ได้มองเห็นเธออยู่กับเธอ หนทางที่ไกล สุดขอบฟ้าไม่ไหว ได้ระวังเป็นเธอมองแล้ว ก็พอรู้ว่าฉันไม่ดี ที่ฉันต้องทำและพลาดอะไรเพียงน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรแต่รู้ว่าฉันโชคดีสักเพียงไหน ที่รู้ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
ดูเด็กเต้น
ไหน
ดูเด็กเต้น
ฟ้าคง
เนี่ยดูเด็กเต้น
อยู่กับเราที่หัวใจ ฟ้า ใจกับเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหน ไปไหน อีกครั้งนะใจ ที่
เนี่ยทำเสียงแบบดรายโดฟินเลย แต่แต่กองกีตาร์มันมากอ่ะกองกีตาร์กระแทกแรง เนาะ กองกีตาร์มันมาก มันมาก มันแบบคอนเสิร์ตเลยอ่ะ เห็นไหมถ้าถ้าดนตรีดับอะเสียงจะเด่น ที่เน่งบอกวินอะ ถ้าเน่งร้องร้องเพลงไหวอะไรอะร้องเสียงเปล่าเลยร้องเพลงริวอะ ของพลอยพลอยชมพูอะร้องเสียงเปล่าไมค์แบทแมนไปเลย ตอนตอนเสียงเพียวๆเมื่อกี้อีกแบบเลยนะ ชัดเลย
ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ โอ้สุดยอดเลย ขอบคุณนะคะปรบมือเสียงดังนะคะไม่มีเบียร์สักแก้วเหรอคะพี่คะ
เด็กเมาซะแล้ว
หิวเบียร์ ขออนุญาตไปกินเบียร์แล้วกันค่ะ
ไม่เดี๋ยวเอาเอาตังค์ซื้อเลย
คนละร้อยไหมล่ะ
โอเค จะไม่ร้องเพลงจะพากินกินเบียร์แล้วนะฮะ เอาใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ กันหน่อยแล้วกันช่วงนี้นะ เดี๋ยวไรเธอจะกลับมา
อีกสามปี
เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอนานไปไหมสามปี
เขาบอกว่าอีกสามปี
ไม่รอแล้วไม่รอแล้ว รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที เธอก็รู้ ดีกันหมด
คนละร้อยไหมล่ะ
ว่ามันเหงา เอากับเขาด้วย สักเท่าไหร่ เมื่อก็เธอจากไป ไหลใจงอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างนี้จนไหน
นายสาว เอ๊ะ
และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเห็นแล้ว เงาเพียงใด ใจมันเจ็บมาแล้วกี่ครั้งจะช้ำแค่ไหน มันตายเสียที แล้วว่าเธอจะเจอแล้ว แต่ก็ทนมันได้ทุกที ทุกที ใจมันแข็งและพอเชื่อว่าคราวนี้ฉันคงไม่ตาย Yeah. คราวนี้ฉันคงไม่ตาย
เสียงเสียงดีด้วย เสียงเสียงเพราะพลังดีเสียงดี เสียงเขาดีเขาร้องแล้วแบบสนุกอะ ร้องมันเนาะ
เธอยังจะเรื่องราวมันสะท้อนหรือเปล่า มันช่างนานเหลือเกินที่ห่างกันไป แต่ฉันก็พบเธอจากวันนั้นที่ต้องจากและฉันเองก็ใจที่รู้ว่าเธอ